สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> อนุสรณ์ ภักดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ สิมารีวิวสาโคกหนองนาครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อที่กดติดตามช่องน้อยๆ เหลือโตนนะครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ ตาดำๆ ครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งโคกหนองนาครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดเถียงนาครับพี่น้อง เฮ็ดเถียงนา ทางหลังก็เป็นสาเด้อครับเด้อ ตะวันกำลังจะตกดินครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับ สา อนุสรณ์ ภักดีครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์น้องใหม่ เฮ็ดมา 3 เดือนแล้ว ยังบ่มีคนติดตามเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตาอยากหัว อนุสรณ์นอนเว็นครับ สานี่ครับ ตะแคครับ เฮ็ดไว้ถ้านั่งเบิ่งปลาครับพี่น้อง ถ้านั่งนอนเบิ่งปลายามเว็นยามคืนเล่นมาเล่นครับ ก็บ่ไกลจากบ้านครับ บ้านก็พู้นครับ ประมาณ 300 เมตร เบื่อบ้านก็มานอนอยู่นานี่แหละครับพี่น้อง ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนฝากครับเบิ่ง บ่ได้ใส่แว่นตาเหลียวก็บ่เห็นแล้วครับ ติดโทรศัพท์หลาย นาก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง